ครับพี่เล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเตรียมความ
ครับ
ไปนะ
ครับ
พี่เล็กค่ะขออนุญาตถามเพิ่งจะผ่านวันเกิดพี่ฮาน่ามาเมื่อเดือนก่อนฉลองอะไรยังไงกันไหมคะ
ครับ โอ้ฉลองทั้งเดือนครับ ครับ
ฉลองทั้งเดือน
ทั้งปีอะครับ
ทั้งปี
ครับเดี๋ยวนี่กำลังจะเริ่ม cycle หน้าแล้วครับ เตรียมตัวสำหรับปีหน้าแล้วครับ
เออ เออเออ
แต่ว่าเห็นดอกอะเห็นช่อดอกไม้ดอกกุหลาบช่อโตนี่มันเป็นของพี่เล็กไหมครับ
อันนี้คือ
ของเพื่อนๆเขาจัดให้ครับเพื่อนเขาเยอะมากครับ
<laughs>
ค่ะ
ครับผมเลยบางทีมันก็ต้องดูเรื่องทรัพยากรอะบางทีเพื่อนให้เค้กให้ดอกไม้ให้อะไรจนล้นบ้านนะครับมันไม่มีช่องให้ผมให้ครับ
อ๋อเหรอแปลว่าปีนี้พี่เล็กก็ไม่ได้ให้
อ๋อก็ จำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ก็ไม่ได้แล้ว
เออเออ
สำหรับวันเกิดปีนี้เขาอ่ะพี่ฮาน่า
request อะไรยังไงเราไหมคะ
ไม่ครับเราแต่งงานกันมา น่าจะเกือบ20 ปีแล้วครับมันเลยช่วงเวลาที่จะ
ค่ะ
request อะไรกันแล้วเราก็ออกมากินข้าวกันครอบครัว
อืม อืม อืมเป็น
แล้วที่เห็นเขาแก๊งสาวๆเขาจัดปาร์ตี้ใส่ชุดนอนอย่างนี้เราแบบ ให้ไฟเขียวผ่านด้วยใช่ไหมคะพี่
เขาโตแล้วครับเราไม่มีเขา ไม่มีใครให้ไฟแดงไฟเขียวเขาหรอกครับเขาอยากทำอะไรเขาทำครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับ
เออ
เขา
เออเออ
ครับ
แล้วเขาเอา
แต่ว่า
แล้วเขาได้มาแบบ request ถามอะไรสักก่อนไหมคะแบบสักหน่อย
ไม่ครับ
ไม่เลย
อืม
ให้สิทธิ์ภรรยาเต็มที่
ก็ เออ
แน่นอนครับมันปีไหลแล้วครับ
ถ้างั้นค่ะในช่วงปีนี้ค่ะเรายังมีความเป็นห่วงอะไรพี่ฮาน่าบ้างไหมคะ
อันนั้นมันก็เรื่องระหว่างกันนะครับก็
อืม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมห่วงอยู่คนเดียวก็ได้ครับ
อ๋อ
โอ้
เอาเก็บไว้คนเดียวเหรอคะ
ก็ได้ครับ
ในเรื่องของการปาร์ตี้เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นก็ไปปรึกษาหมอแล้วก็ไปตรวจสุขภาพต่างคนต่างสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับมันไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ
อืม
ครับผม
อืมอืมแต่พี่ฮาน่าเขาก็ โอเคใช่ไหมคะหมายว่า
สุขภาพแข็งแรงด
สายเออถือว่าแข็งแรีงเพราะด้วยความ
เรื่องสุขภาพย่อมเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
อื
อืมอืม
ม โอเค
แล้วผลงานเพลงตอนนี้ยังไงบ้างคะพี่ฮิวโก้ค่ะ
เพิ่งปล่อยอัลบั้ม6เพลงชื่อ Delectro นะครับสามารถฟังได้ตามสตรีมมิ่ง
อืม
เป็นอัลบั้มที่ทำไว้กับพี่เจมณฑล
ค่ะ
กับเดฟแมคคราเกนเราอัดกัน7วันหรือ8วันแล้วก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างอิสระครับลองไปฟังดูครับ
อืมอืมแฟนๆว่าไงบ้าง feedback แฟนๆ
ก็ดีครับคือแฟนเพลงเราเขาก็น่าจะ
ค่ะ
คือแฟนเพลงเราเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เออใช
เลยพอ่ดีเขาก็จะเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็เปิดรับอะไรที่ท้าทายแล้วก็ซับซ้อนได้ครับ
อืม
ชุดนี้ก็ไม่มีข้อแม้อะไรเลยครับเป็นการทดลองล้วนๆแล้วก็การแลกเปลี่ยนระหว่าง ผู้ชาย3คนที่ทำงานร่วมกันมานานแล้ว
อืม
ทำงานด้วยกันมาเยอะเลยผมก็ค่อนข้างภูมิใจกับมัน แล้วระหว่างนี้ก็เตรียมตัวทำเรือสำราญราตรีอมตะภาค3ก็เป็นภาคอวสานของ3ชุดนี้
ค่ะ อืมอืมอืมแฟนๆก็ได้หายคิดถึงเนาะพี่เนาะ
ครับมีผลงานเตรียมไว้ให้เรื่อยๆจนปีหน้าครับ
ค่ะ อืม
สำหรับจุดของการเป็นศิลปินแล้วของพี่ฮิวโก้ยังมีจุดไหนที่ยังอยากจะไปให้ถึงอีกไหมคะ
คือทุกงานที่ได้ออกไปเล่นหรือมีคนชวนไปร่วมงานหรือไป featuring มันก็ทุกชิ้นแหละมันให้ความหวัง
ค่ะ
เราไม่ได้ เล็งไปที่เป้าหมายอะไรเท่าไหร่เราแค่พยายาม รักษามาตรฐานคุณภาพ QC งานตัวเราเองแล้วก็พอถึงเวลาที่จะต้อง ขึ้นเวทีหรือไปเล่นหรือไป feature ให้คนอื่นเราก็เต็มที่เราค่อนข้างอยู่ในจุดที่อะไรอ่ะ ไม่ถึงกับมั่นใจในตัวเองแต่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่รู้ขอบเขต
อืม
ของความสามารถตัวเองเลยก็
อืม
อยู่ที่การใส่ใจนี่แหละ
อืม อย่างการ collab เพลงกับศิลปินน้องใหม่หรือว่าศิลปินที่แนวเพลงต่างกันอย่างเช่นลูกทุ่งหมอลำอย่างนี้สามารถเปิดรับได้ไหมคะ
ก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะหรือเปล่ามันเพราะหรือเปล่าแต่ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
อืม ไม่ปิด
ครับผม
ที่ผ่านมามีทำนองนี้ติดต่อมาขอ collab ด้วยนะมีไหมคะ
ก็อย่างนะครับ ล่าสุด collab ก็กับน้องมิลลี
ค่ะ
อืมนั่นถือว่าเป็นการแบบเปิดกว้าง generation ในการร่วมงานแล้ว
รุ่นใหม่เนาะ
แน่นอนนะครับแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าวงการเพลงของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงหรอกมีคนเก่งคนขยัน
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
เยอะแยะและทุกเจนก็ผลิต กลุ่มใหม่ขึ้นมาเลยสำหรับผมการทำงานกับศิลปินรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นน้องมิลลี่หรือน้องภูมิ วิภูลิศหรือใครต่อใครอ่ะ เจฟซัตเตอร์อะไรต่างๆเข
ค่ะ
อืม
าดูแบบมากพรสวรรค์กันหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
พร้อมมากตั้งแต่วัยที่ยังอายุยังน้อยๆกันอยู่เลยมันก็ตื่นเต้นที่จะเห็นว่าน้องๆเขาจะทำอะไรต่อจะไปถึงไหนกัน
ค่อนข้างที่จะเหมือนเจนก่อนนะคะพี่
ไม่มันแตกต่างเพราะตลาดมันแตกต่างแล้วก็บางที เพดานสำหรับบางคนมันสูงขึ้นด้วยในเรื่องของอินเตอร์ในเรื่องของเอเชียในเรื่องของเกาหลีหรือแม้แต่อเมริกาใต้ผมสังเกตว่าเริ่มมาชอบพวกเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเลยมันคึกคักดีนะครับผมไม่รู้ว่าการเงินหลังบ้านของทุกคนเป็นยังไงอะแต่ถ้ามองจากภายนอกวงการเพลงค่อนข้างคึกคัก
ครับ
อืม
ในฐานะที่อยู่ในวงการมานานเรารู้สึกชื่นใจไงบ้างคะกับวงการเพลงที่มันยังไม่หายไปไหน
คือมันก็มีการมันอาจจะเหมือนมีการตัดไขมันไปในยุคเทปผีซีดีเถื่อนมาถึงยุค MP3 อ่ะ
อืม
ค่ะ
ไขมันโดนตัดไปเยอะมากแล้ววงการก็จะลีนมากจะเหลือแต่คนที่รักจริงๆเพราะว่าถ้าอยากร่ำอยากรวยบางทีทำอย่างอื่นอาจจะดี
อืม
ค่ะ
กว่า
อืม
เลยมันเหมือนไม่ค่อยมีตัวปลอมแล้วผมรู้สึกว่าไปเทศกาลดนตรี ไปเดินไปเดินมาฟังเวทีนู้นเวทีนี้
ค่ะ
ไม่มีคนไหนเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่ดีน้ำหนักการตีกลองของทุกวงก็น่าฟังนักร้องทุกคนร้องตรงโน้ต
เออ อืม อืม
ผมว่ามาตรฐานค่อนข้างสูง
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ โอเคนะค
โอเคค่
ครับ
ะ
ยินดีครับ
ะ เดี๋ยวถ่าย insert หน่อย
เรียก insert นิดนึง
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ